สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ จะไปเล่นน้ำที่ ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดไม่ออก เดี๋ยว <laughs> ไปดูชื่อแล้วบอกทีหลังนะคะ มันอยู่แถวแถวบ้านเราเองที่ท่าตอนนะคะอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ มาตามได้นะคะ วิวสวยได้เห็นที่เขาแชร์มาเขาบอกว่าวิวสวยมาก ตอนนี้เราจะไปเล่นน้ำกันค่ะ เจ้า ตอนนี้เราก็กำลังจะไป สระว่ายน้ำพี่ไฟคะสระว่ายน้ำที่พี่ไฟไปเล่นมาล่าสุดเขาชื่อสระว่ายน้ำอะไรคะ สระว่ายน้ำอะไรไม่รู้นะคะ คือคำตอบของเด็กๆของเราเองนะคะ
ไม่รู้เหมือน
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะตอนนี้เรากำลังขับรถไปนะคะ อยู่ห่างบ้านไปแค่ไม่ถึงกิโลเองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า รีวิวเขาดีจริงๆ เล่นน้ำฟรีนะคะ แค่สั่งอาหารที่ได้ยินมานะคะ แต่ไม่แน่ใจต้องไปถาม
สั่งอาหาร
เจ้าของสระเขาก่อน
จะต้องจ่ายตังค์ ไม่สั่งอาหารไม่ต้องจ่ายตังค์
bye bye กล้องหน่อยดีเด็กๆ
บาย
จุ๊บจุ๊บใส่กล้องหน่อยสิ
อยากมีบ้าน
โอทีเฮา ถ่ายเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงสถานที่ที่เราจะไปเล่นน้ำคลายร้อนกันแล้วนะคะ เขาชื่อว่าโอทีเฮาได้แล้วนะคะ ดูทางขึ้น มีความบอกพ่อบอกให้เป็นเกียร์ขึ้นเพราะกลัวขึ้นไม่ได้ เขาบอกว่าที่นี่บรรยากาศดี ห้องพักดี มีสระน้ำให้เล่น ราคาถูก เดี๋ยวต้องไปดูว่า จะขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยเจ้า จ้า ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เอาขอเวอร์ชั่นเมืองก่อนเนอะตอนนี้เราก็ถึงแล้วที่บอกมาเมื่อกี้ว่าเราจะมาเล่นน้ำนะคะ ตรงนี้เขาเป็นรีสอร์ทเป็นห้องพัก เมื่อกี้ถามเจ้าของเขามาเขาบอกว่า อะไรนะ ห้องพัดลม ถ้าห้องพัดลมราคาอยู่ที่ 800 นะคะ แล้วก็ห้องแอร์ราคาอยู่ที่ 1,500 นะคะ ตอนนี้บรรยากาศอยากบอกว่าสวยมากค่ะ เดี๋ยวดูได้เลย ตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่ง มีสระน้ำให้เล่นด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ขอตัวไปเล่นน้ำกับเด็กๆก่อนนะคะ วันนี้ลูกสมุนของเราก็มี อันนี้โฟกัสค่ะ อันนี้เบนเทนค่ะ แล้วก็ข้างบนนะคะ อันนี้ลูกเราทั้งสองคนนะคะ เพราะอยู่กับเรามา2 วันแล้ว อันนี้น้องไฟคะ
อะไรคะ
แค่แดนเลยค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อะไรคะ
น้องอะไรคะ
น้องไฟค่ะ
ชื่อ
ชื่อพิมพ์ชนกรักแก้วค่ะ
เล่นน้ำสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะอันนี้ใครคะ
หนู ใบข้าวค่ะ
ใบข้าว ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ณัฐราพรสุนันตะ
อ้าว ไม่ใช่ณัฐราพรธรรมวิจารณ์เหรอ
ณัฐราพรสุนันตะเพราะว่าจะไม่ได้สวนลิ้นจี่จะไม่ได้สวนลำไย
bye bye ค่ะ ขอตัวไปเล่นน้ำกับเด็กๆก่อนนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปใบ
โลโล
ข้าวนะคะ เรา
ที่เรามาเล่นอะไรคะ
มาเล่นนำ
เล่นน้ เล่นน้้ำใช่แล้วไงต่อคะ
แล้วก็มากินหมูจุ่ม
อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อยแล้วก็หนาวด้วย
อร่อยมาก ก่อนกลับเราจะทำยังไงคะ เราจะ ก่อนปิดคลิปทุกคลิปเราจะต้องเต้นอะไรคะ
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อุ้มอารมณ์นั้นอย่าชื่นชื่น ใจของฉันมันวุ่นวายคนที่ให้ดีก็มามีใจบ๊ายบาย
อย่าลืมกดอะไรคะ
กดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบา
ให้ช่องใครคะ
ย
ช่องใครคะ
ใบข้าวหอ
ข้าวหอม
ม ไม่น่าจะชูนะ